Playlist สำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณผู้ฟังนี่คือได้ก็ดีค่ะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับไข่พะโล้เสิร์ฟกันเร็วๆนะคะคุณผู้ฟังอยากฟังเราก็เสิร์ฟให้ค่ะอันดับ17ไข่พะโล้แล้วมาตามที่หมอนอิงนุนิวค่ะตกหลุมรักรอบที่ร้านนะคะได้ก็ดีตอนเปิดก็ช่วงบรรยากาศฝนกำลังซาเพราะมีคุณผู้ฟังส่งมาว่าหลังสวนฝนมืดจะหนักค่ะ แต่จริงๆพอคุณผู้ฟังบอกปุ๊บหลังสวนเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างจากเรามากหรอกกรุงเทพมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นที่เรารู้สึกการเดินทางของกรุงเทพมันดูช่างยาวนานใหญ่โตเหลือเกิน เปล่าเลยค่ะรถติด จริงๆถ้าเราไม่ติดแป๊บเดียวก็ทั่วกรุงเทพแล้วเอาจริงๆมันเล็ก เพราะฉะนั้นการพัดมาของลมฝนพอคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าหลังสวนฝนตกหนักหันไปมองทันทีอ่ะ ไม่เรียกว่าหนักธรรมดาซัดมาถึงอโศกตัดกลับมาแต่พอหันกลับไปอีกแป๊บนึงอ้าวไปแล้วว่ะเฮ้ยวันนี้มาไวไปไวไม่ทักนะคะที่พูดออกมาไม่ได้แปลว่าคิดถึงไม่ต้องวกเลี้ยวกลับมาหาทางเราพอแล้วค่ะเย็นฉ่ำอุลาพอใจแล้วค่ะขอแค่นั้นพอเพราะฉะนั้นตอนนี้บรรยากาศน่าจะเรียกได้ว่า สบายกันขึ้นคนที่รู้สึกอากาศร้อนๆก็อาจจะสบายสักนิดนึงส่วนชั่วโมงที่แล้วนะคะตอน playlist ท้ายชั่วโมงอ้อมเปิดสำหรับใครที่อยากฟัง Rooftop อ้อมเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้นะต่อที่ดูอยู่แนะนำให้เป็นแฟนเราค่ะอ้อมอัปเดตแล้วนะแล้วก็รองเท้าหายตอนถวายสังฆทานในนะนะคะแล้วปิดท้ายที่ไวยทองรำลึกซึ่งมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาได้น่าสนใจ เป็นเหมือนกันหรือเปล่าคุณผู้ฟังเวลาถ้าเกิดว่าตอนที่เราไปทำบุญสมมติเราไปทำบุญนะคะเราเดินเข้าวัด และเราถอดรองเท้าเพราะหลายๆที่ในตัววัดเนี่ยเขาจะบอกให้เราถอดรองเท้าถูกไหมคะ นอกจากจะมีเรื่องถอดรองเท้าอาจจะต้องแต่งตัวในแบบของเขาก็คือผู้หญิงไม่ให้ใส่ขาสั้นหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่โป๊ในสายตาเขาเพราะว่าช่วยให้พระจะได้แบบสำรวมด้วยก็เป็นการสำรวมทั้งสองฝ่ายนะคะ หนึ่งในนั้นคือเมื่อจะเข้าโบสถ์เราจะต้องถอดรองเท้าหรือบางที่ก็จะมีวิหารบางที่ให้ถอดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแค่โบสถ์ละค่ะที่จะให้ถอดรองเท้าไว้หน้าโบสถ์แล้วก็จะมีที่วางรองเท้าเรียงเรียงเรียงกัน คุณผู้ฟังเคยกลัวรองเท้าตัวเองหายไหม อันเคยกลัวไหมว่ารองเท้าจะหายคุณผู้ฟังเคยกลัวรองเท้าหายไหมหรือคุณมีประสบการณ์รองเท้าที่ถอดเอาไว้สุดท้ายคุณหาไม่เจอมันหายไปคุณเคยหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่โดนนะแต่มันก็จะมีความกังวลเพราะเราจะรู้สึกว่ากลัวจังมันจะหายไปวะถูกไหมบางวัดเขาก็มีถุงให้เราใส่แล้วถือเดิน แต่บางวัดเขาก็ให้ถอดไว้เพราะเขาก็เชื่อว่า ถอดวางไว้เพื่อความเป็นระเบียบสะอาดด้วยแต่อะไรที่ทำให้มันหายไปได้ถูกไหมคะและถามว่าถ้าแจ็คพอตมันเป็นของเราที่หาย คุณผู้ฟังจะรู้สึกยังไง ข้อที่หนึ่ง สวยชิบเป่งเลยอุตส่าห์มาทำบุญแล้วทำไมของยังหายอีกวะรองเท้ายังหายโคตรสวยเลยอ่ะอันนี้คือสบถในใจถูกไหมมันก็จะมีแบบนี้ หรือเราก็คงรองเท้าเราคงสวยแหละใส่ล่อตาเขาเป็นเราเองหรือเปล่านะ หรือ จริง มันมีคนนิสัยไม่ดีอะที่มาเอาของเราไปถูกปะ หรือ เราถอดในที่ที่แบบไกลจากที่ที่ควรจะวางไว้ที่มีคนนั่งเฝ้า ถูกไหม อ่ะมันมีได้หลากหลายความคิดนะว่าเราจะมีความคิดอันไหนโผล่ขึ้นมาถูกปะซึ่งในเพลงเขาก็อาจจะบอกว่า ไอคนที่ทำรองเท้าหายเนี่ย <coughs> คือเขาก็รู้สึกว่าเขามาทำบุญ ใช่ไหมมาทำบุญสังฆทานทำไมมันซวยอย่างนี้ว่ารองเท้าหายเนี่ยว่าทำบุญตั้งเท่าไหร่รองเท้ายังหายอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาได้น่าเอ็นดูบอกว่าฟังเพลงนี้แล้วขัดใจอ่ะเหมือนเจ้าของรองเท้าผิดทั้งนั้นความจริงควรแต่งเพลงด่าไอ้คนที่เอาไปหรือเปล่าครับ <laughs> ก็เข้าใจนะคือเวลารองเท้าหายเราก็ต้องด่าคนเอารองเท้าเราไปก่อนนะโดยธรรมชาตินะคะคืออ้อมก็เข้าใจว่ามันฟังดูขัดใจจริงๆกับคุณผู้ฟัง พอรองเท้าเราหายเราจะให้ไปนั่งชื่นชมคนเอาไปว่าโอ้ดีจังเลยมาฝึกให้ฉันหัดตัดกรรมอย่างเงี้ยเหรอคงไม่ใช่เราก็คงนึกด่าเขาอยู่ในใจเหมือนกันแต่อ้อมอันนี้ไม่ได้แก้ตัวแทนกันนะคะแต่ในมุมอ้อมอ้อมเข้าใจว่าคุณผู้ฟังขัดใจเพราะ คนผิดควรจะเป็นคนที่มาหยิบไปเนาะ ยังไงเขาก็ควรจะผิดถ้าเขาตั้งใจหยิบจะโดยอะไรก็ตาม ถูกป่ะแต่บางทีเขาอาจจะใส่ผิดก็ได้นะอันนี้เอกบอกไว้ก่อนซึ่งแต่อ้อมคิดว่าที่เขาแต่งเพลงนี้เพื่อที่จะบอกเราว่า คนเรา เราอย่าไปคิดว่าความสิ่งนี้มันจะไม่เกิดกับเราเพียงเพราะ แค่เราทำดีทำกุศลหรือไปทำบุญและสิ่งร้ายๆจะเกิดกับเราไม่ได้อะถูกป่ะเหมือนเวลาคุณผู้ฟังเคยได้ยินป่ะ <coughs> เข้าวัดกลัวผีทำไม พระอะผีไม่หลอกหรอก ถ้าคนจะโดนผีหลอกเป็นพระผีก็หลอกคุณผู้ฟังน่าจะโดนหนักกว่าเราได้อยู่กับผีบ่อยกว่าเราอีกหรืออันนี้โดนกับตัวเลย อ้อมเคยโดนขโมยขึ้นบ้านหลังจากที่กลับมาจากปฏิบัติธรรม มีคนบอกว่าโหไปบวชมาเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลยเหรอทำไมของยังหายอีกทำจริง วัดอยู่ทนโทโดน แงะตู้เก็บเงินที่วัดเนี่ย นั่นน่ะขโมยของวัดเลยคุณผู้ฟังการที่ของจะหายหรือชีวิตมันจะมีอุปสรรคหรือมีเรื่องเข้ามา บางทีมันไม่ใช่เรื่องของแบบโหไปบวชว่ะไม่น่าซวยขนาดนี้เลยไปปฏิบัติธรรมมาทำไมนาฬิกาโดนยกเขาวะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไอ้คนทำอ่ะมันผิดจริงแต่ นะ ทั้งหมดมันจะเอาว่านั่นแหละคือสิ่งของเพลงที่เขาพยายามจะบอกว่า อย่าเข้าใจไปว่าทำบุญแล้วต้องได้ใช่ปะทำไอ้นี่แล้วต้องได้หรือทำไอ้นี่แล้วสิ่งไม่ดีจะไม่เกิดละมั้ง เนาะอาจจะดูขัดใจแต่มันก็เป็นอีกมุม ที่ก็ถูกอยู่นะ